สวัสดีครับ นี่พาเข้ามา ประตูวัดกำแพงเนาะนี่ ก็อยู่ที่วัด แต่ไกลนี่แหละแต่ตรงนี้ จะเป็นวัด ค่อนข้างจะสวยงาม อีกที่หนึ่ง นี่พาเข้าไปดูข้างใน มามาตามมาตามมา นี่หมาเหรอ
หมาห้องตรงนู้นไงมันก็วิ่งมาได้
นี่ ดูดูรอบๆก่อน
มาครับมาครับ
ก็จะมีพระปราง
มาขึ้นบันไดครับ
มีส่วนฐานมีความสูงหรือมีปริมาตรมาก เมื่อเทียบกับเรือนธาตุ และยอดทำให้องค์พระปรางมีความสูงชะลูด นี่คือพระปราง เป็นอย่างนี้ นี่คือพระปรางเนาะ
เสาไฟ
จ้าพระปราง เดินมานี่หน่อยเลยมานี่นิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้มาทางนี้ มาทางนี้ นี่ สวยงามอีกที่หนึ่งเนาะสิงโตมาทางนี้ครับ มาขึ้นทางนี้ เดี๋ยวพามาดู
หาทางขึ้นไม่เจอไม่มีทางขึ้นอ๋อนั่น
เราก็ไม่ได้มาตรงนี้ก็แปลกดีเนาะ แม่อยู่เยอะเนาะเราไม่เคยเข้ามาเลยเนาะ นี่
ตรงไหนที่ยังไม่เคยไปขี่ไป
นี่เป็นวิหารเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้ากว้างสิบสองเมตร เออด้านทิศตะวันออกมีประตูทาง เข้าสามประตู เข้าประตูแรกเข้ามาแล้วนี่จะพาเดินมาดูเรื่อยๆนี่เป็นวิหาร จะพาขึ้นไปดูข้างบนวิหารหน่อย ว่าเป็นยังไงเนาะมา นี่พระธาตุก็จะเต็มไปหมดเลย แต่ก็พังแล้วบางอันก็ยัง ยังสมบูรณ์อยู่ แต่ข้างบนนี้จะพาขึ้นมาดู อึบอึบอึบ ทำไมไม่ขึ้นมาเหรอ นี่คือ วิหาร เข้ามาในวิหารแล้วก็ ผุพังหมดแล้ว ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ นี่แหละ พระพุทธรูปก็เหลือแต่ฐานแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้พระพุทธรูปนี่ มีแต่ฐาน ส่วนวิหารนี่ด้านหลังก็จะเป็น เจดีย์อยู่ ตรงนี้ก็จะ เป็นฐานพระพุทธรูปโบราณ ก็ผุพังไปแล้วด้านหลังเป็นเจดีย์ เดี๋ยวพา เดินลงไปแล้วก็จะไปดูด้านหลังของเจดีย์อีกที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ดูก่อนรอบๆก่อนนี่ ในวิหารเนาะ นี่นี่ ของวัดกันไกลนะ สวยงามอีกที่หนึ่งเราก็ไม่ได้ คิดว่ามันจะมีทะลุหลัง วัดพระเมรุมาก็จะมาเจอเลยตรงนี้ สวยงามมาก อย่าลืมนะครับให้มาดูจ้ะ